สวัสดีจ้า กินตำกุ้งสดกับอีหลาจ้า
สวัสดีค่ะ มาตำกุ้งสดกันค่ะ ตำขั้นตอนเดิมเลยค่ะ พริกกระเทียมคือเก่าค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย เหมือนตำบักหุ่งอะแหละค่ะ นี่คือตำบักหุ่งก่อน เราก็สิตำบักหุ่งใส่กุ้งสดนี่แหละค่ะ ใส่กุ้งสด มะเขือเทศ แล้วก็บักนาวด้วยค่ะ บักนาวหน่วยเหลืองๆ งามๆ ที่เราไปเก็บมาจากในสวนนั่นแหละ ใส่ลงไปเลย บ่ต้องย้านส้ม แซ่บๆ มะเขือเปราะเฮาค่ะ ใส่นำ ใส่นำ ตำบ่มีสูตรเด้อค่ะ ใส่แบบที่เฮาอยากใส่ งานหลังนี้เฮ็ดกับข้าวสิบ่มีสูตรตวงค่ะ ปลาร้าค่ะบัดนี้ ปลาร้า ลงไปเลย ปลาร้านัวบ้านเรา <coughs> หอมมาซะ คนหน่อยว่าหอม พี่ดาย่างไปเอากระปุกน้ำตาลให้แม่นะไป อันนี้ชูรสค่ะ ชูรสต้องใส่นะคะ ใส่ชูรสเด้อ บ่ใส่บ่นัวเด้ ตำบักหุ่งนั่น ชูรสบ่พอค่ะ ตัดน้ำตาลลงไปนำน้อยหนึ่ง สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ <coughs> เหลือหยังล่ะบัดนี้
น้ำปลา
น้ำปลา เออ น้ำปลา <laughs> ใส่น้ำปลานำจ้า มักแนวใดก็ปรุงเอาค่ะ <coughs> รสชาติปรุงเอา ปรุงเอา ปรุงเอา โคเลก่อน คุณพ่อล้างใบหอม ใบหอมเปรย์มาให้แหน่ค่ะ อยู่ในถุงทั้งโต๊ะสีแดงค่ะ ใส่ใบหอมนำดับคาวกุ้ง ตอนใหญ่โคโลกิเลเลยเด้อค่ะ เฮ็ดกินเองตามเฮามักค่ะ ชิมเบิ่งเด้อค่ะ ชิมเบิ่ง อันนี้ก็คือเป๊ะแล้วค่ะ ตำจั่งซี้ประจำ ใส่ลงไปเส้นบักหุ่ง ตำสิหลายแน่ <coughs> โคเล โคเล ตำแห้งๆ เด้อค่ะ ตำบักหุ่งนี่ก็คือต้องตำ ลุงกำนันว่าคันคนๆ เพิ่นบ่กินเด้อค่ะ มันต้องตำแห้งๆ หยอกสากลงแห้งๆ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกัน ซิมก่อนเบิ่ง มันจะซิม แต่ว่าฉันว่ามันก็เป๊ะไปเด้ ความเป๊ะปังของฉัน อยากชิมเบิ่ง ปลาร้าอีกบ่
น้ำปลา
น้ำปลาพะนะ
นิดหน่อย
น้ำปลานิดหน่อย โอเค จาน จานอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เปรี้ยวเอาบ่ เปรี้ยวอีกจักหน่อยบ่
ได้ค่ะ
มั่นใจว่าเจ้าของตำแซ่บ บัดบ่แม่นจ้ะ เดี๋ยวเติมไม่เบิดทุกแนว <laughs> เข้าตาลูก อ่ะ แม่ว่ามันก็อร่อยแล้วเด้ แต่เอารสที่หนูจะกิน เอา เพราะว่าแม่บ่กินนำ ให้หลากิน มา ชิมอีก แม่ชิมก่อน พอปะ พอปะ พอนะ อันนี้ก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งล้างแกะเปลือก เฮ็ดขั้นตอนเดิมค่ะ ซาวแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันออก แล้วก็แช่น้ำแข็งนะคะ ใช้สิล้างโซดาก็ได้ ตามอัธยาศัย ใส่กุ้งลงไป ตาม ลุงได้ไปนอผัก <laughs> ให้งูใหญ่ล้างผักให้ค่ะ ตาแน่จักหน่อย งูใหญ่ งูใหญ่เป็นคนสะอาดพิถีพิถันค่ะ งูใหญ่นี่ก็คือลุงกำนัน เอา หาผักกับงูใหญ่จะเข้ากัน มาแล้วค่ะ ผักมาใส่
งูใหญ่
นี่ งูใหญ่ล้างผักมาให้แล้ว หั่นลงไป เอา งูใหญ่ล้างบ่ร้อน งูใหญ่เปล่า โอเค บัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำกินซื่อๆ เด้อค่ะ บัดนี้บ่มีแนวกลับ เพิ่นอยาก เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวสิตักใส่จานเด้อค่ะ ไปกินนำกันค่ะ ตำกุ้งสดเนาะ เบิ่งหน้าตาก่อนเบิ่ง นี่ นอนกองกันอยู่ในครก ก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ น้ำปลาแดกดำๆ นัวๆ เดี๋ยวไปกินนำกันค่ะ กินกับคนน้อยค่ะ เดี๋ยวสิขั่วหัวกุ้งเด้อค่ะ ให้คนน้อยกินกับ นี่หัวกุ้ง ที่แรกว่าสิเอาถิ่ม คนน้อยว่าเอามาขั่วให้แน่ เอาขั่วหัวกุ้งเด้อค่ะ ว่าบ่มีแนวกินกับก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ มีขั่วหัวกุ้ง มีปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ผักมีนิดหน่อย แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าค่ะ ไข่เยี่ยวม้า แกะเลยคุณลุงกำนัน อันนี้หมกอันปลาลูกคอกเพิ่นเด้อค่ะ หมกปลาลูกคอก หมกปลาลูกคอกย่างแต่มื้อเช้า เอาให้หล่ากิน หล่าอยากกินตะหล่าเอ้ย เอา กินดิบเก่งแต่ได้สาวๆ เฮือนนี่ ให้ลุงแกะไข่เยอะมาก ไข่เยอะมาก เดี๋ยวจั่งปอกเพิ่ม กินค่ะ มาค่ะ กินข้าวแลงนำกัน กับลุงกำนัน สวัสดีค่ะ
ครับ มากินข้าวแลงกันครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบัวตองสวัสดีค่ะ คนใหญ่กินแล้วเด้อค่ะ กินแต่เว็นแล้ว กินข้าวนำกันจ้า